สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เจนมีตำแหน่งงานเป็นพนักงานขับรถ รับหลายอัตรานะคะ ใช้วุฒิ ป.หก ขึ้นไปมาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ เรามาดูงานวันนี้กันเลยนะคะ โดยทางบริษัทตราแม่ควาจำกัด อยู่ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ประกาศรับสมัครนะคะ พนักงานขับรถ รายได้นะคะ เจน อันนี้เขาไม่ได้ระบุมานะคะ เจนก็ไม่แน่ใจว่ารายได้เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ต้องไปสอบถามกับทางบริษัทเองค่ะ โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับถึง สามสิบ อัตราเลยทีเดียว หน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็มีหน้าที่ขับรถส่งสินค้าภายในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ก็ใช้วุฒิ ป.หก ขึ้นไป อายุตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า ปี รู้จักเส้นทางในกรุงเทพเป็นอย่างดี และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ตั้งแต่ประเภทที่สองขึ้นไปค่ะ ต้องเป็นคนที่ขยันอดทนนะคะ เพราะว่าต้องขับออกต่างจังหวัดด้วย แต่ก็อยู่ในเขตแถวกรุงเทพและปริมณฑลก็น่าจะไม่ไกลขนาดนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่อาจจะต้องไปไกลบ้าง ก็ค่าเดินทางหรือว่าสวัสดิการต่างๆ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ต้องไปตกลงกับทางบริษัทเอง ส่วนใครที่สนใจอยากสมัครนะคะ วิธีการสมัครนั้น เขาบอกว่าวิธีการสมัครให้สมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยเท่านั้นนะคะ อันนี้ หลายท่านอาจจะบอกว่าสมัครไม่เป็นสมัครยังไงนะคะ อันนี้เจนก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าสมัครด้วยวิธีการจ็อบไทยเท่านั้นค่ะ ซึ่ง บริษัทแห่งนี้นะคะ จะอยู่อยู่แถวเลขที่ หนึ่งแปดเก้า หมู่ที่ เก้า ถนนบางนาตราด ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หรือใครจะสมัครนะคะ สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าใครที่อยู่ใกล้นะคะ ใครที่อยู่แถวบริษัทนี้ก็ลอง เดินเดินไปถามดูนะคะว่าเขาประกาศรับหน้าบริษัทหรือเปล่านะคะ สามารถไปสมัครเองได้หรือเปล่า ถ้าไปสมัครเองได้นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะคะว่า เขาเปิดรับให้ไปสมัครด้วยตัวเองก็เพื่อนๆจะได้ไปสมัครด้วยตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมมาแจ้งข่าวสารให้ทางเจนได้ทราบด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่แถวนั้นแล้วอยากไปสมัครหรือว่าเคยไปสมัครมาแล้วนะคะ หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ